สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนทุกการรับชมพระอาจารย์ขึ้นมาแล้วเด้อค่ะเด้อ อาจารย์ขึ้นมาแล้วค่ะ อาจารย์ขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้อง อาจารย์ขึ้นมาแล้วค่ะ ค่ะถ่ายคลิป ถ่ายคลิป อ๋อที่บ้าน ที่บ้านหนูเยอะ มะม่วงยำ เนี่ยทำบุญนะคะ นี่นะแม่ อนุโมทนาค่ะ อันนั้นท่านเจ้าอาวาสนะคะ องค์แรกท่านเจ้าอาวาสค่ะ พี่น้อง พี่น้อง ภาพบรรยากาศถวายน้ำค่ะพี่น้อง ถวายน้ำก่อนนะคะ ถวายน้ำก่อนค่ะพี่น้อง ถวายน้ำแด่พระอาจารย์ค่ะพี่น้องมีน้ำจะมีบาตรต่อนะคะเนาะ เวียนหัวด้วยค่ะ
ครับเรียบร้อยแล้วก็ ประจำที่นะครับเดี๋ยวเราจะได้กราบขอบคุณนะครับ
อันนี้คือท่านเจ้าอาวาสค่ะองค์แรกค่ะ
พร้อมกันนะครับ อิมินา สักกาเรนะ
มินาสกาเลนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินาสกาเลนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินาสกาเลนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
ไปอาราธนาศีลห้าพร้อมกันนะครับ มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา
รักขณทายะ ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุคะติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสภะเย
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ โสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก
ปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยทีติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ
ไป
เตวะปฏิยุติตตาปนังติโกลังปนาลวะปะภะขมตาจยะทังสันติสุทังสวิธินาทิตวามุนิโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริกัจวรังปฏิภาคโภลังภาวาติกาตมะเนวสุทานุนันตังเมตังมุเตตวิธินาทิตวามุนิโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุจิตตาธรรมติตาปตุตานุนันตังภาวันติโยจะตมะตังคุริมาลวันตังอิติปิตังปะตะมะโนทิตวามุนิโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอัตตวานกาธมุตรังวิปปาปิยาปิยายตุปวัตนังชยกายมาเตตังเตนะโสภวิธินาทิตวามุนิโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติกาจัตวาลเกตุวาตาปิโยติสัมมนาปฏิอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจลิโตจิตวามุนิโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุทธกังวิปุตังมหิติโกเตนะเมธพุทธเกนะ ปยันโตอิทูปเตชวิธินาทิตวามุนิโนตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาติติพุทธเมมตุตังสาตังธัมมังวิโหติสุติเมติปตาภิกานังญาณาคเทนวิธินาทิตวามุนิโนตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาตตาสายโยวาจโนทินาทิเนตระเตมทันติอิตวานเนกวิธินาทิสุปัตตวานิโมขังสุขังอนิคมเยนะโตสปันโน มหา รุณิโกนาโตหิตายะสาปปานินังปุเรตวาปาลมีสาตาปัตโตสังโฆติมุตตมังเอเตนะสัจวะเทนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเรตัสยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุเตมังคะเลอปลาชิกปันลังเกสีเสปะกวิโตคะเลอภิเสเกตัมปาพุทธานังอาคัมปะโตปโมทติคุณังปัสสังสุมังคลังสุปาปาตังสุติตังสุขโนสุภโหโตจตุวิธังธัมมจาริสุปตาปินังกายกัมมังวาจากัมมังปลาปินังปลาปินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินังปทากินังมิตังตาวานรมันตาเทปทากิเน ขันตุตาปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต
ครับ ต่อไปตั้งใจ ถวายทานนะครับบูชาพระพุทธนะครับตั้งนะโมพร้อมกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัม
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะ
อุกาสะ
สุปะพยัญชนะ
สุปพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โอทนัง
อุตกังวลัง
อุทกังวลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมิ
ปูเชมิ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
ปิณฑปาตานิ
ปิณฑปาตานิ
สัปปริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
ปิณฑปาตานิ
ปิณฑปาตานิ
สัปปริวารานิ
สปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหารและบิณฑบาต
ภัตตาหารและบิณฑบาต
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหารและบิณฑบาต
ภัตตาหารและบิณฑบาต
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่บิดาทั้งหลาย
แก่บิดามารดาทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาลและนานเทอญ
ญ
ไปพี่น้อง
ก็ขอขออภัยนะครับ
ยกไปถวายค่ะพี่น้องยกถวายค่ะพี่น้อง ตึ๊บ มาในชุดออกกำลังกายเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง ว่าจะมาออกกำลังกายฝนตกขึ้นสลาเซย ฝนตกค่ะพี่น้อง ว่าจะมาออกกำลังกายไม่ได้ออกเป็นวันพระใหญ่เลยขึ้นศาลาคือเก่าทำบุญเด้อค่ะเด้อมาทำบุญน้องกันค่ะพี่น้อง ทำบุญทำบุญค่ะ ตอนนี้พระอาจารย์กะสิฉันนะคะเนาะแล้วกะสิ พาพี่พาน้อง ทุกท่านทุกคนมาฟังธรรมะทางนี้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง
นิมนต์ลาข้าว นิมนต์ลา
ครับต่อไปก็จะได้ฟังฟังพระธรรมเทศนานะครับตั้งใจฟังนะครับฟังธรรมทำให้เกิดปัญญานะครับ จาตุตสีปนาสียา จะปะกะสันสมี กาลาทุเทนะปัญญาตา สัทธัมมัสสวนัง
พี่น้องคลิปนี้ก็ลงเท่านี้นะคะเนาะเดี๋ยวต่อคลิปต่อไปค่ะ
สิเม ปัญญาสีอาย